ในการสร้างการ์ตูนนะครับ ประกอบเป็นสื่อการเรียนรู้นะครับ
เช้าวันใหม่ที่สดใสมะลิตื่นนอนด้วยรอยยิ้มพร้อมเดินทางไปโรงเรียนเธอรู้ว่าวันนี้จะเป็นอีกวันดีๆที่เธอจะได้ช่วยเหลือผู้อื่น
อันนี้ก็ ไม่ ไม่ได้ยากเลยนะครับ นะ ดูนะครับ เราสามารถที่จะสร้างภาพต่างๆให้เคลื่อนไหวได้
ระหว่างคาบวิชามะลิเห็นเพื่อนลืมนำสมุดมาเธอไม่ลังเลที่จะฉีกกระดาษแบ่งให้ใช้พร้อมรอยยิ้ม
นะครับ
หลังพักเที่ยงมะลิเก็บขยะที่เพื่อนทิ้งไว้โดยไม่บ่นเพื่อให้สนามโรงเรียนสะอาดและน่าอยู่
สร้างเป็นภาพที่ลักษณะคล้ายกัน นะครับ ในบทของ
มะลิเห็นเพื่อนไม่มีขนมกินในเวลาพักเธอแบ่งขนมที่เธอมีให้โดยไม่ลังเลเมื่อเพื่อนของมะลิร้องไห้เพราะสอบได้คะแนนน้อยมะลิก็เข้ามานั่งข้างๆและพูดปลอบใจอย่างอ่อนโยน
การสร้างสื่อ ที่เป็นนิทานอย่างนี้ นะครับ ซึ่งสามารถนำไป ใส่แบบออนไลน์ได้เลย นะครับ วิธีการสร้าง
ในวันสุดสัปดาห์ครูประกาศชื่อมะลิหน้าเสาธงชาติเพื่อชมเชยความมีน้ำใจของเธอเพื่อนๆปรบมืออย่างชื่นชม
นะครับ เราก็ต้อง มีการ สร้างเป็นเนื้อหาก่อน ที่เนื้อหานี้จะสร้างอย่างไรนะครับ เราก็มาดู เราควรมีคำสั่งพร้อมนะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่งพร้อมที่เราจะสร้างตัวการ์ตูนนะครับ เราก็บอกว่าเราสร้างให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างบทนิทาน ช่วยแต่งเนื้อหาการ์ตูนเรื่องเด็กดีมีน้ำใจของโรงเรียนเทศบาลหัวดงปอฟังกูลจำนวนหกฉาก ตัวละครหลักนะครับ เด็กผู้หญิงชื่อน้องหลินใส่ชุดนักเรียนผมตรงยาวผูกโบสีขาว หน้าตาน่ารักสถานที่โรงเรียน ข้อคิดความดีมีน้ำใจ สไตล์เป็น สาม ดี นะครับ แล้วขอ Image Prompt ที่ละเอียด ขอชื่อตัวละครนะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่เป็นชื่อน้องหลินเลย สีผิว character ของตัวละครให้ชัดเจนนะครับ แล้วมีบทพากย์และของแต่ละฉากด้วย ทีนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วทางการทำการ Copy prompt นี้เลยนะครับ คัดลอก เสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าที่ แชทจีพีที ครับ นี่ แชทจีพีที นะครับ แล้วก็ลงสมัครนะครับ ลงไปที่ Google ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็มาเลือก New นะครับ แล้วเราก็วาง นี่ครับ วางพร้อมลงไปนะให้เรียบร้อย พอวางพร้อมเสร็จไว้ปุ๊บก็ให้กดส่งเลยครับ แล้วรอสักครู่ นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมา จาก แชทจีพีที เห็นไหมครับ มีบทพากย์เรียบร้อยเลย แล้วก็มีพร้อมเป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้เราต้องการหกฉากใช่ไหมครับตอนนี้ฉากที่สี่แล้ว ฉากที่ห้า ฉากที่หก เห็นไหมครับ ทีนี้ในแต่ละฉากนะครับ เราเห็นว่า <coughs> มันยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เราก็ ใส่พร้อมเพิ่มขึ้นเพื่อให้ละเอียดอีก นี่ครับ นี่ เราก็ใส่นี่เลย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ละเอียดครับ เราใส่ให้ละเอียดยิ่งขึ้น เราบอกช่วยเขียนพร้อมให้ชัดเจน กว่านี้ในแต่ละฉาก ต้องมีชื่อตัวละครและลักษณะของตัวละครที่ชัดเจนและบอกลักษณะของภาพ ที่ต้องการ ภาพการ์ตูนแบบ สาม ดี ในทุกฉากด้วยแล้วกดส่งเลยครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อความละเอียดยิ่งขึ้น เห็นไหมครับตัวนี้พร้อมละเอียดยิ่งขึ้นแล้ว ฉากที่หนึ่ง ฉากที่สอง ฉากที่สาม ฉากที่สี่ ฉากที่ห้า ฉากที่หก ตรงนี้นะครับก็ เรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิกชมเขาหน่อย กดชมเขาหน่อยครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ นี่อันนี้เป็นส่วนของพร้อมแรก นะครับอันนี้เป็นพร้อมแรก เราได้มานะครับพร้อมกับมีบทภาคด้วยแต่พอเรา ทำให้มันละเอียดยิ่งขึ้น นะครับ บทภาคเราก็จะหายไปแต่จะมีนะครับพร้อมละเอียดมากยิ่งขึ้น นะครับ นี่ เท่านี้เองครับเราก็เสร็จ การสร้าง นิทาน นะครับเนื้อหา จาก แชทจี พี ที เรียบร้อยแล้วครับ